กิ๊กจะแกะให้ดูค่ะว่าข้างในเขาจะเหมือนเม็ดกาแฟที่คั่วเสร็จแล้วหรือเปล่านะคะ สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับกิ๊กและช่อง My Name กิ๊ก อีกแล้วนะคะ ทุกคนคะ วันนี้กิ๊กจะพาทุกคนไปเที่ยวเล่นที่สวนอีกแล้วค่ะ แต่ว่าวันนี้กิ๊กไม่ได้พาไปที่เดิมนะคะ แต่จะพาไปอีกที่หนึ่งค่ะ วันนี้กิ๊กจะพาไปทำอะไร ไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอดูแฟชั่นเข้าสวนวันนี้หน่อยค่ะ <laughs> โชว์ขาขาวเลยนะคะ โอเคค่ะ งั้นเราไปเจอกันที่สวนเลยนะคะทุกคน
สวนที่กิ๊กจะพาไปนี้นะคะ เป็นสวนอีกที่หนึ่งของครอบครัวค่ะ ชื่อว่าสวนห้วยทรายนะคะ ตั้งอยู่ที่บ้านผามูบ อำเภอลับแล จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ การเดินทางไปสวนนั้นก็แสนจะง่ายมากนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ก็สามารถขึ้นได้ รถยนต์ก็สามารถขึ้นได้เหมือนกันค่ะ เพราะถนนที่ใช้สัญจรไปสวนนั้นเป็นถนนหลักของหมู่บ้านค่ะ ส่วนระยะเวลาที่เราออกจากบ้านไปถึงสวนนะคะ ใช้เวลาแค่ 20 กว่านาทีก็ถึงแล้วค่ะ
ระวัง
สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้กิ๊กก็ได้มาอยู่ที่สวนของครอบครัวเราอีกที่หนึ่งแล้วค่ะ สวนที่นี่นะคะ ของครอบครัวเราอีกที่หนึ่งนะคะ ไม่ไกลเท่าไหร่ค่ะ อยู่ใกล้บ้านมากๆเลย ทางมาก็แสนจะง่ายๆนะคะทุกคน ที่สวนก็จะปลูกลองกองนะคะ ลองกอง ลางสาด ทุเรียนเป็นหลักเป็นใหญ่เหมือนเดิมนะคะ ทุเรียนต้นนี้ไม่รอดแล้วนะคะทุกคน ตายแล้วค่ะ หญ้ารกมากทุกคน จะมีงูออกมาไหมเนี่ย กิ๊กจะลงไปหาแม่ที่ข้างล่างนะคะ ส่วนพี่เน็ตกับพ่อก็จะอยู่ข้างบนค่ะ ตัดหญ้านะคะ แม่ เมื่อหลายอาทิตย์ก่อนที่เราได้ไปเก็บแอปเปิลกันนะคะ แล้วเราไปเจอกาแฟที่สวนหลังบ้านค่ะ กิ๊กก็คุยกับแม่ว่าเราเมื่อหลายๆปีนี้เราไม่ได้เก็บกาแฟขายกันเลยใช่ไหมคะ พอดีแม่ขึ้นมาที่สวนค่ะ ได้มาเจอกาแฟที่สุก แม่ก็เลยชวนกิ๊กมาเก็บค่ะ เก็บเอาไปขาย กาแฟเสียดายกาแฟค่ะ เก็บไปขายดีกว่า ก็เลยได้ถือโอกาสมาถ่ายให้ดูนะคะ ว่าวิธีการเก็บกาแฟต้นกาแฟเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ <laughs> ราคาขายนะคะ จะขายได้กี่บาทกิโลเท่าไหร่นะคะ กาแฟแบบนี้ กาแฟที่กิ๊กได้มาเก็บนะคะ เป็นพันธุ์อาราบิก้านะคะ เป็นพันธุ์ที่ชาวสวนเขาปลูกที่สวนกันเยอะมากๆเลยนะคะ พันธุ์นี้เพราะว่าขึ้นง่าย ให้ผลดีด้วยค่ะ ข้างหลังกิ๊กนี่ก็คือต้นกาแฟนะคะทุกคน อยู่อันนี้ต้นกาแฟที่อยู่ริมทางค่ะ เดี๋ยวกิ๊กจะลงไปเก็บข้างล่างนั่นค่ะ ก่อนอื่นต้องไปตามหาแม่ก่อนค่ะทุกคน แม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ แม่มาเก็บก่อนแล้วนะคะ โอเคค่ะทุกคน สิ่งสำคัญที่อีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่เรามาสวนแล้วจะขาดไม่ได้เลยก็คือรองเท้าค่ะ รองเท้าเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ ในการเข้าสวน เพราะหากลืมเอามาแล้วอะค่ะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างลำบากมากๆเลยนะคะ สำคัญค่ะ นี่ค่ะทุกคนลักษณะของรองเท้าเข้าสวนนะคะ เพราะว่าสวนของเรานะคะ ไม่ใช่ที่ราบเรียบนะคะ จะเป็นเนินขึ้นไปค่ะ รองเท้าตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ ใส่แล้วเกาะพื้นได้ดีค่ะ นะคะ ไม่ต้องลงไปแล้วค่ะ แม่ขึ้นมาแล้วค่ะ <laughs> ฟันขึ้นมาแล้วอัน ฟันขึ้นมาแล้วกะ
เอาถุงมือไหม
เอา
ฮะ
เอา
แม่มีถุงมือก่อ ฮะผมใส่ก็ได้
อู้ลูกบึ้งกอง
ผมใส่ก็ได้
นี่เอาถุงปูนไปซักเลยจ้ะ มันจะได้หาย
เราจะให้ตาตังไป
ดูกาแฟที่แม่ได้ชวนกิ๊กมาเก็บนะคะ กาแฟพันธุ์อาราบิก้าค่ะ อันนี้สุกแล้วนะคะ แต่อันนี้ยังไม่สุก แต่ก็สามารถเอาไปขายได้ค่ะ มดเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เอาออกให้หมดเลยนะคะ มดอยู่ในนี้เต็มเลยค่ะทุกคน แน่นอนนะคะว่าทุกคนต้องเคยเห็นเม็ดกาแฟที่คั่วแล้วตามร้านกาแฟต่างๆนะคะ แต่หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเม็ดกาแฟที่ยังไม่ได้คั่ว เป็นเม็ดกาแฟที่ยังดิบอยู่นะคะ เดี๋ยวกิ๊กจะแกะ ให้ดูค่ะว่าข้างในเขาจะเหมือนเม็ดกาแฟที่คั่วเสร็จแล้วหรือเปล่านะคะ หลายๆคนก็อาจจะยังไม่เคยเห็นเม็ดข้างในกาแฟที่ยังดิบอยู่นะคะ นี่ค่ะ ลักษณะอย่างนี้นะคะ เม็ดเล็กๆนะคะ ไม่ต่างกันค่ะ แค่คั่วแล้วเขาจะมีสีที่เข้มขึ้น ที่ยังไม่ได้คั่วก็จะมีสีแบบนี้ค่ะ ข้างในเม็ดกาแฟที่ยังดิบอยู่นะคะ แต่วันนี้ที่เราเก็บไปขาย เราเก็บไปขายแบบดิบนะคะ เราไม่ได้คั่วไปขายค่ะ
ฟันให้หมดกันหมดกันมาหนังคน ฟันให้หมดนี่กันที่จะมัน หนังหูดกัน
นี่มันปูเหรอ ปูลุ้น
เขาช่องไง
กาแฟเขาส่ง
มือดำ
อาราบิก้า
กินดูด้วย
ตะกี้มึงงงเนาะมันจะได้นะจอย
กลิ่น
หูแอน
กลิ่น ไม่มีค่ะ
บอลนอยู่พุ่นนักหนากะ
หวานๆ ก็
ฮะ
เปียกอยู่ไหน
ผ่าไหนไง
ไหนมันกับฝาดฝาดๆกัน ครบแกนมาดู ขมๆ ฝาดฝาด
หมดแล้วค่ะทุกคน กาแฟที่กองอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นะคะ นู่นค่ะ เป็นใบอยู่นู่น <laughs> เทลงไปเลย ว้าว ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็จะเก็บให้หมดเลยนะคะ เสียดายค่ะ
นี่แหละค่ะ ลงไปดูลง ดูลงโอ้เป็นปุ่นนะ เดี๋ยวบนเนี่ย นี่เป็นที่ออกไปนะ
หมากคู่หมากเมียใช่ไหม ใช่ก่อ
สวย
เอาไปยังจะได้กิน
ไปต้ม ไปแกงใส่แกงหน่อไม้ เนี่ยได้หมด ต้มก็ได้
วันนี้เก็บได้นิดหน่อยนะคะทุกคน กาแฟยังสุกไม่หมดค่ะ เก็บได้หนึ่งถุงแล้วก็อีกครึ่งค่ะที่อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราออกไปขายกันค่ะ ดูว่ากาแฟที่เราเก็บวันนี้จะได้กี่กิโลแล้วก็จะได้กี่บาทนะคะ
เนี่ย
ไป เอาออกไปขายกันค่ะ